สวัสดีครับ เรื่องของผีปอบนี้ มีผู้กล่าวถึง หรือเขียนถึงอยู่มากมาย แม้แต่ในหนังสือนวนิยายลูกอีสาน ซึ่งเขียนโดยคำพูนบุญทวีนั้น ก็ยังได้กล่าวถึงเรื่องผีปอบเอาไว้ ซึ่งผมจะได้นำมาอ่านให้ท่านได้ฟังว่า คำพูนบุญทวีเขียนถึงผีปอบในนวนิยายลูกอีสานอันโด่งดังนั้น ท่านได้เขียนไว้ว่าอย่างไร เรื่องผีปอบนี้จะปรากฏอยู่ในตอนที่จะเดินทางกลับบ้านนะครับ หลังจากที่ไปจับปลาที่ลำน้ำชี แล้วเตรียมจะกลับบ้านในคืนนั้น ก็ปรากฏว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับผีปอบเกิดขึ้น ซึ่งท่านได้เขียนไว้ว่า ความมืดแผ่ปกคลุมไปทั่วบริเวณทุ่งแล้ว แต่เมื่อมองไปทางหนองน้ำก็ยังเห็นประกายน้ำอยู่แวบวับ ลมทุ่งพัดมาเบาๆ ทำให้สดชื่นมาก นกกลางคืนหลายตัวบินข้ามหัวผ่านไปเสียงดังเกี้ยกจาก นกตีเหล็กตัวหนึ่งมาร้องอยู่ใกล้ๆ เสียงดังจุง จุง จุง ฟังแล้วชวนวังเวงใจเหลือเกิน เมื่อมีเสียงลุงกาตะโกนขึ้นว่า ใครจะลงหนองไปก่อนก็ไปเลย กูจะเฝ้าวัวเฝ้าเกวียน จนจวนเที่ยงคืนจึงมาเปลี่ยนกู ทุกคนก็เตรียมแหเตรียมข้องกันอีก พ่อชวนคูณไปด้วยเพื่อให้ไปหัดสุ่มปลา ส่วนแม่นั้นให้นอนกับน้องก่อน ค่อยไปตอนดึกๆ คูณจับลำใต้ขึ้นจุดแล้วจับสุ่มปลาที่ปาก เบี่ยงไปข้างหลังเดินนำหน้าพ่อไปด้วยความดีใจ เมื่อไปถึงริมหนองก็มีแสงไฟของชาวบ้านตรงมาสองเล่ม เมื่อมาถึงก็มีชายสามคนถามหาลุงกา บอกว่าผู้ใหญ่บ้านให้มาตามไปไล่ผีปอบ เพราะผีปอบเข้าชายคนหนึ่ง เข้ามาตั้งแต่ยามเย็นยังไม่ยอมออก และหมอผีที่ไล่ปอบสองคนในหมู่บ้านนั้นก็ยอมแพ้ไปแล้ว สักครู่ลุงกาก็แบกปืนวิ่งมาไวๆ พอรู้เรื่องแกก็พูดขึ้นว่า ดีแล้วกูสิไปจับผีปอบใส่ขวด มาว่าก่อนลำให้พวกหาปลาฟังจักคืน <laughs> ลุงกากลับไปที่เกวียนไม่นานก็กลับมา ถามว่าใครจะไปกับแก พ่อคูณถามคูณว่าอยากไปดูลุงกาไล่ผีปอบไหม คูณก็บอกว่าอยากไป พ่อจึงให้ไป แล้วจันดีก็ขอไปด้วยอีกคน คูณดีใจมากที่จะได้ดูการไล่ผีปอบ เพราะคูณไม่เคยเห็นสักที ลุงกาสั่งว่าให้หาปลากันเต็มที่และดูแลวัวให้ดี แล้วเดินไวๆตามหลังชาวบ้านไป จันดีซักถามลุงกาไปเกือบตลอดทางว่า ลุงกาเล่าว่าคนเป็นผีปอบ ก็เพราะเรียนเวทมนต์คาถามามาก แต่ไม่ปฏิบัติตามที่ครูบาอาจารย์สอนสั่ง คาถาเหล่านั้นจึงเที่ยวเร่ร่อนไปหากินตับกินไตคน เมื่ออิ่มแล้วและคนตายแล้ว เวทมนต์จะกลับมาอยู่กับเจ้าของอีก บางคนที่เป็นผีปอบ เพราะปลูกว่านไว้มากก็มี เมื่อว่านเหล่านั้นไม่เก็บไม่กู้มันก็จะกลายเป็นผีปอบมาสิงสู่อยู่ในร่างของคนปลูก จันดีถามว่าลุงกาเรียนมาจากที่ไหน แกพูดว่า มึงก็ฮู้อยู่แล้วว่ากูเป็นลูกศิษย์อาจารย์มาจากเมืองหลวงพระบาง จันดีก็เลยเงียบเสียงลง ต่อไปจะได้นำตอนที่ไล่ผีปอบมาเล่าให้ท่านฟังครับ สวัสดีนะครับ